เก็บเห็ดค่ะ เห็ดแครอทค่ะเพื่อนๆ เห็ดแครอทค่ะ เห็ดแครอท เห็ดแครอท โอ้โห พ่อเจ้าแม่เจ้า เห็ดแครอท อือหือ ตรงนี้มันคือมาสามัคคีคือพลังจังเลยนี่ สามัคคีคัก โอ้ยนางเยอะมากเลย นะ โอ้ยนางต้องไปเอาถุงมาอีกถุงนึงได้นี่ ถุงนางไม่พอใส่เห็ดแครอทหรอกนี่
ลองแบบนี้เอาไหม
นะเออถ้าลองแก่ๆไม่ต้องเอาหรอก
แบบนี้แก่นะก็แต่ก็อย่างนี้ใช่ไหมไม่เอา
เออ เอาแต่อ่อนๆมัน เอาไอ้ที่เห็นไหมที่ดอกมันหุ้มๆลงแบบเนี้ยมันจะอ่อน
นี่แบบนี้นี่เนาะ
ใช่นี่เห็นไหม
แต่แบบนี้ก็พอละ เราเลือกได้ก็
มันบุนๆมันตุ้มๆเออ นี่